สวัสดีครับผมคลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำตัวละครนะครับสำหรับมือใหม่ที่กำลังหัดเล่นนะครับบางคนก็อาจจะไม่มีต้นทุนมากมายนะครับ ก็อยากรู้ว่าตัวไหนที่พอจะเล่นได้นะครับผม ก็อันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับสำหรับสายฟรีนะครับผม ที่ไม่อยากจะเติมเสียเงินมากนะครับ ตัวแรกเลยนะครับก็คือฟรีมากนะครับ คือมีทุกอย่างเลยก็คือจูโร่งนะครับ จูโร่งมันหาเศษได้ตรงนี้นะครับผม ตรงนี้ครับ มันหาเศษได้ตรงนี้จูโร่งนะครับ ก็จะเป็นการกดเขย่าลูกเต๋านะครับ แบบนี้ครับถ้าขึ้นมาแบบนี้เราก็กดด้านขวามืออะไรอย่างเงี้ยครับ กดด้านขวามือจนกว่ามันจะครบทั้ง 6 ช่องนะครับพอครบทั้ง 6 ช่องปุ๊บ มันก็จะให้มาเป็นกล่องหนึ่งกล่องแบบนี้ ก็ให้มากล่องแบบนี้กล่องทองแบบนี้กล่องหนึ่งก็ข้างในนั้นก็จะมีเศษปลุกเอ้ยแล้วก็เศษธรรมดานะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ส่วนตัวนี้นะครับแล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะครับที่ของฟรีนะครับที่ไม่ต้องเติมนะครับผม ก็ตัวนี้ครับตัวนี้นะครับผมก็คือตัวนี้ครับเดตี้รูนะครับผม ตัวนี้เขาก็จะมีให้เปิดหีบทุกวันนะครับผมแล้วก็ไอเปิดหีบตรงนี้มันไม่มีจำกัดครั้งนะครับ เราสามารถกดได้เรื่อยๆ ถ้าเรายังมีของมียันตรงมีป้ายสีทองๆตรงนี้เราสามารถกดได้ทั้งวันเลยนะครับนี่แล้วก็มันอีกอย่างหนึ่งคือมันออกง่ายมากนะครับ เศษมันอ่ะคือแบบเรากดปุ๊บมันออกมาให้เลยไงเนี่ยครับออกมาเยอะมากนะครับต่อรอบนะครับอันนี้คือตอนนี้ก็จะเป็น2ตัวนี้นะครับ แต่ไม่รู้ว่าเกมจะอัปเดตอีกหรือเปล่านะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราหมุนก็ขออภัยนะครับ คือแบบว่าเราก็ไม่รู้ว่าเกมมันข้างหน้ามันจะอัปเดตอีกแบบไหนอีกนะครับ คือแต่ตอนเนี้ยที่มันมีของให้ใช่ไหมครับ ก็จะเป็น2ตัวนี้ครับที่มันมีของให้ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นอาวุธเทพหรืออาวุธขั้น2อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ส่วนตัวเรตี้รูครับ ตอนนี้ก็ผมก็ปลูกไปเรียบร้อยนะครับ อันนี้คือรูปร่างปลูกแล้วนะรูปร่างธรรมดาจะเป็นแบบนี้ครับ เดี๋ยวให้ดูนะ รูปร่างธรรมดาจะเป็นอย่างนี้ครับอันนี้คือปลูกแล้วรูปร่างนี้ อันนี้รูปร่างอันนี้คือมันกำลังมันเพิ่งจะอัปเดตมาใหม่นะครับ อันนี้ก็มันก็มีให้ฟรีให้แลกฟรีนะครับ ก็เราสามารถเข้าไปดูตรงนี้ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ครับ ส่วนเจ็ดมันนะเราก็สามารถหาไปหาแลกได้ฟรีนะครับเนี่ยก็จะอยู่ตรงนี้ครับนี่ครับเราแต่เราต้องใช้200ต่อ1ชิ้นอะไรอย่างเงี้ย200ต่อ1ชิ้นอะไรอย่างเงี้ยครับตรงนี้ แล้วแต่ว่าไอเหรียญตรงนี้เราสามารถไปหาได้วันอังคารนะครับผม ทุกวันอังคารมันก็จะมีให้แลกนะครับให้หาเหรียญตรงนี้ได้นะครับแล้วก็เราก็สามารถเอามาแลกได้เพื่อที่อัพขั้น ตรงนี้นะครับ ไอ้ตรงนี้รูปร่างตรงนี้ถ้าเราเปิด ถึงขั้นที่2แล้วขั้นที่1คือแบบนี้นะมันจะกดหมุนแบบนี้แบบว่าไอ้จุดๆใช่ไหมครับมันครบ รอบหนึ่งก็จะเป็นผ่านไป1ขั้นก็จะมาได้มาอันนี้ได้อาวุธมาแบบนี้ พอหมุน จบรอบ2นะหมุนจบรอบ2แล้วก็จะได้ชุดแบบนี้มานะครับ พอหมุนจบรอบ3ก็จะได้แบบนี้ skill อันนี้มานะ skill เสริมนะครับ รอบ4ก็จะได้อันนี้ครับ ส่วนตัวนี้ก็จะมี ชุดแบบนี้ ชุดที่3แบบนี้ รูปร่างที่3แบบนี้แล้วนะครับแต่ว่าจูล่งยังไม่มีเลยนะจูล่งยังไม่มีเลย มีแค่อาวุธเทพ อันนี้ก็ตอนนี้ผมอัพเต็มไปแล้วนะครับ ตัวนี้ก็ อัพเต็มไปเรียบร้อยคือตรงนี้เราไม่ต้องลงทุนมากนะครับคือแบบเราหาของได้เรื่อยๆนะครับผม ก็2ตัวนี้ครับแต่ส่วนใครที่แบบเติมอั่งเปาอะไรอย่างเงี้ยครับก็แนะนำเป็นซุนเซ็กนะครับเพราะซุนเซ็กมันก็จะหาได้จากตรงนี้ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เพื่อนเราเติมอั่งเปาในทับเราก็สามารถกดรับได้นะครับผมแล้วก็ตรงนี้ครับผมตรงนี้ ตรงนี้นะครับ ถ้าเราเติมนี้เราก็จะได้ อันนี้ครับ2หีบนะครับผม ก็จะมีเศษพวกนี้นะครับก็เนี่ย ถ้าใครที่แบบ อยากเล่นจางเว่ยซุนเซ็กก็แนะนำเป็นตรงนี้นะครับผม แต่ว่าซุนเซ็กอะอาวุธขั้น2ต้องซื้อนะครับผม ถ้าจะไม่ผิดต้องซื้อนะครับแต่ว่าอาวุธขั้นแรกนั้นไม่ต้องซื้อนะครับผมอาวุธขั้นแรกนั้นไม่ต้องซื้ออาวุธอันนี้ไม่ต้องซื้อนะ มันจะมีอาวุธอีกอันหนึ่ง มันอยู่ตรงไหน อันนี้ต้องซื้อครับอันนี้น่าจะต้องซื้อครับแล้วก็อันนี้จะเป็นรูปร่างของมันอันนี้ไม่ต้องซื้ออันนี้คือแบบมีให้แลกฟรีครับ ก็ตัวละครที่ผมคิดว่าตอนนี้มันน่าจะเป็น ให้เครดิตตัวนี้มากกว่านะฮะตัวนี้มันจะ
Witness the martial prowess of the Lu family.
มีให้ทุกอย่าง เลยนะฮะไม่ว่าจะเป็น ชุด ขั้นที่สามารถหรือว่าจะเป็นอาวุธเทพอะไรพวกนี้คือแบบมันมี ให้ฟรีหมดเลยนะครับไอ้ตัวนี้ ก็จะมี3ตัวนี้ครับหลักๆก็ส่วนจางเว่ยนี่ก็
Get off your horse and surrender, and I will spare your life.
ต้องเติมอั่งเปาด้วยถ้าจะให้เต็มเดียวก็เติมอั่งเปาด้วยแล้วก็ มันก็จะมีให้ ตรงนี้ มันก็จะมีให้ กิจอันนี้ก็มีครับกิจอันนี้ก็มีครับนี่ครับ ตรงนี้ก็จะมีครับก็แล้วแต่คนชอบครับผมก็อันนี้ก็ แล้วแต่คนชอบเลยนะครับเพราะว่าบางคนก็อาจจะแบบถ้าเติมนิดหน่อยก็ นั่นแหละครับ เนี่ยมันจะมีให้เลือกแบบนี้ครับถ้าให้เติมนิดหน่อยก็อาจจะมีพวก4ตัวนี่แหละครับ ก็แล้วแต่คนชอบนะครับผมก็ ตัวฟรีก็ที่ไม่ต้องเติมก็ เล่นจูโร่งไปเลยก็ได้หรือว่าจะเป็นเลตี้ลูก็ได้นะฮะที่ผมแนะนำนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ผมก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับก็ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม ก็สวัสดีครับผม